สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ วันนี้เรามาหาคุณย่ากันนะคะ ก่อนที่จะกลับเมืองไทยค่ะ คุณย่ารู้ว่าพวกเราชอบกินมอนจายากินะคะ แล้วแถวอาซากุสะนี่ก็เป็นถิ่นมอนจาเลยนะ คุณย่าก็เลยจองร้านมอนจาไว้ให้เรานะคะ ร้านนี้เขาให้พนักงานเป็นคนทำให้นะ ก็เลยถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะว่าพนักงานที่เขาโปรโปรเขาทำกันยังไง เพราะว่าปกติเพื่อนๆก็เห็นแต่บ้านเราทำกันเองเนาะ วันนี้มีคุณลุงพี่ชายป๊าป๊ามาร่วมแจมด้วยนะคะ เรากินโอโคโนมิยากิไปสองอันแล้วนะคะ แล้วก็มอนจาไปสองรอบแล้วนะ อันนี้เป็นรอบสุดท้ายนะคะ เป็นมอนจาใส่ข้าวโพดแล้วก็เบบี้สตาร์นะคะ เบบี้สตาร์เป็นแบบนี้นะ มันเป็นเหมือนเส้นมาม่าแห้งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้เป็นรสไก่นะ เป็นขนมกินเล่นก็ได้ค่ะ หรือว่าเอามาโรยหน้าสลัดก็ได้นะคะ กินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินกลับบ้านคุณย่ากันค่ะ วันนี้พี่มิโซะหอบหิ้วการบ้านปิดเทอมนะคะ เป็นการบ้านเขียนพู่กันมาเขียนกับคุณย่าด้วยนะ คราวนี้โรงเรียนไม่มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะ มีแต่แจ้งมาว่าป หก ต้องเขียนคำว่าอะไรนะคะ คุณย่าก็เลยจะเขียนเป็นตัวอย่างให้พี่มิโซะดูก่อนค่ะ
水族館
の時。
そう。
うんと大きくなきゃダメだね。
うん。
うん、ちっちゃい。草冠だから横縦縦だよ。うん。
水路。
な、何やってるの？
そこ、パッてやらないで、こうちゃんと止める。時の、うん、そう、そういうところ止めないと。はい、止める、しっかり。そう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 。
ちょっと羽がなんかわざと、わざとっぽすぎるな。
おお、そう。いや、でもちゃんとや、止めて。
わざとこう、こういう風にいってるから。
ね、これ一回止めてみましょ
そうそう。
う。えー、
ちょっと離して、こ
でも、ねえ、初めの時から来れば随分上手だったよね。
う、ね、うん、うん、上手になったよ。
びっくりした。
ここはいい。
うん。そこもだから、その羽以外はいいと思う。いいよね。時、時が、
でかい。
どうかな。うん、寺の方、
時の下がちょっとね、
うん、そう。ちょっと羽がわざとらしいのと、
あの、
日、日が、
右の、右の日に比べると、その寺の方が長いよ、ちょっと。
うん。それか日をもうちょっと下にずらしてもらう。
うん。
羽を伸ばす。そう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 。
ああ、うまいうまいうまい。
うん、それそれそれ。それを、
うまいね。
いいならそうしたいけど。
ダメだろ。いいわけねえよ。
これ出して選ばれたところで書道の時間で下手なのがすぐバレる。全然違うな。
まあ、先生にバレるよ。
一瞬見れば。
ああ、うまい。
うまい。
好きなの？
いや、ばあばも言ってたって。
ก่อนจะไปขึ้นรถไฟกลับบ้านเรามาแวะที่ตลาดอะเมโยโกะตรงอุเอโนะกันก่อนนะคะ จะมาหาซื้อรองเท้าให้พี่มิโซะกับป๊าป๊าค่ะ
จะซื้อ
พี่มิโซะได้รองเท้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังปล่อยป๊าป๊าไปเลือกซื้อของป๊าป๊าเองนะ มาม่าก็เลยพาเด็กๆมากินซอฟต์ครีมชาเขียวที่ร้านนี้ค่ะ เพื่อนๆหลายคนคงเคยแวะมากินกันแล้วเนาะ เด็กๆชอบมากเลยนะคะ บ่นคิดถึงซอฟต์ครีมชาเขียวร้านนี้ตั้งนานแล้ว
うん、おいしい。
見て頭。
ป๊าป๊าซื้อรองเท้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปหามื้อเย็นกินกันนะคะ ก่อนจะขึ้นรถไฟกลับบ้านค่ะ
わさび入れるとどんな感じ？入れたことない。
自分で試してみないよ。わかんないよ、そんなこと言われたら。まあ、好き嫌いあるから先、先にまず普通に食べてからにしたら。
あ、最後に。最後に。
うん、最後、お塩、だしとかと混ぜて。
山芋ね。